สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเสนอเมนู ผัดเผ็ดหมูป่าครับ ครับ หมูป่า เอาใส่ฟรีซไว้แล้วก็มาแช่น้ำนะครับ เดี๋ยวมาหั่นกันครับ หั่นแล้วมาผัดเผ็ดครับ เดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้อง ครับ หมูหั่นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มีกระชาย โหระพาครับ ใบมะกรูดครับ ใส่นมจืดครับ พริกแกงซื้อครับ บ่ได้ตำครับ เพราะเนื้อหมูมันหลายครับ หรือบ่ใส่มะเขือครับ ธรรมดามันต้องใส่มะเขือพร้อม ผัดเผ็ดหมูป่าครับ ใส่มะเขือ ใส่พริกไทยครับ พริกไทยบ่มีครับ บ่ต้องใส่ครับ หมูมันหลายเลยมะเขือบ่ใส่ครับ มาครับ มาผัดนำกันครับพี่น้อง มือเดียวคือเก่าครับ ขากล้องบ่ได้ซื้อมาใช่ครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ บ่ใส่หลายครับน้ำมัน พริกแกงลงไปเลยครับ แกงเผ็ด แกงหอมแล้วก็เอาหมูลงเลยครับ
หมูลงไปเลยครับ
โอ้ ละลายครับ เทลงกระทะ เทลงกระทะเลยครับ มือเดียวครับ ต้องมือเดียว จับกล้อง ผัดเผ็ดหมูป่า สูตรคนหลังเขาครับ มีเท่าที่ใส่ ใส่เท่าที่มีครับ เอามันมาเติมน้ำครับ เติมน้ำ เป็นจัดครับ น้ำครับ ตุ๋นหมูก่อนครับ จะตุ๋นหมูไว้แป๊บนึงครับ ตุ๋นหมูไว้พักนึงแล้วเรามาใส่นมครับ นมจืด นมจืด แป๊บนึงครับ มาปรุงเครื่องครับ มือเดียวยากเลยครับ ผงปรุงรสครับ รสดี ใส่ลงไปครับ ยืนจับอีกก้อนครับ แป้งนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ตาลครับ น้ำตาล น้ำตาล ซอสปรุงรสครับ ซอสปรุงรส น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอย โอ้ มีระยะด้วยครับ ของลูกน้อย อยู่ที่วาง ใส่กระสายครับ โอ้ สายกิน หั่นทีมงานนะ หั่นต้นมะเขือครับ เข้มข้นเลยครับ น้ำเข้มข้นเลย หมูมันหลาย ผมบ่ได้ใส่มะเขือ ชิมครับ ชิม แซ่บแล้วครับ ใส่โหระพา โหระพา ใบมะกรูด มีพริกแดงแต่งให้สวยงามครับ แบบบ้านๆ นี้นะครับ ผัดเผ็ดหมูป่า สูตรคนหลังเขาแบบบ้านๆ ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ครับ รอกินนำกันครับ ผัดเผ็ดหมูป่า น้ำเข้มข้นเลยครับ แจ๊ก รอกินนำกันครับ มาครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ครับ
ผัดเผ็ดหมูป่า สูตรคนหลังเขาครับ มาครับ แซ่บๆ เหมือนกันครับ
ครับ
นี่กินกับข้าวสวยครับ
ข้าวสวย
ครับ มาครับ แซ่บๆ กันครับพี่น้อง
ครับน้อง